วันนี้ช่วงเช้าพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ พร้อมด้วยนายวิกรม ไคนัน รองเลขาธิการกปร.และคณะอนุกรรมการ ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินโครงการฝายคลองรังแตน พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลจปร.อำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง และพบปะราษฎรกลุ่มผู้ใช้น้ำจากโครงการ โครงการนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อช่วยเหลือราษฎรหมู่ 11 บ้านรังแตนใต้ หมู่ 7 บ้านรังแตนเหนือ และหมู่ 5 บ้านทุ่งมะพร้าว ซึ่งประสบความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในหน้าแล้ง ทั้งนี้ในปี 2563 กรมชลประทานได้ปรับปรุงโครงการโดยยกระดับสันฝายให้สูงขึ้น 1 เมตร เพื่อให้สามารถกักเก็บน้ำได้เพิ่มขึ้นเป็น 11,000 ลูกบาศก์เมตร จากเดิมกักเก็บน้ำได้ 8,900 ลูกบาศก์เมตร พร้อมซ่อมแซมระบบท่อส่งน้ำและอาคารประกอบ ปัจจุบันสามารถส่งน้ำสนับสนุนการอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎร 150 ครัวเรือน ประมาณ 300 คน ครอบคลุมพื้นที่ชลประทานกว่า 900 ไร่ ในช่วงบ่าย องคมนตรีและคณะเดินทางไปติดตามการดำเนินโครงการอาคารอัดน้ำห้วยน้ำทุ่น พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริหมู่ที่ 10 บ้านน้ำทุ่น ตำบลลำเลียง อำเภอกระบุรี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2550 เพื่อช่วยเหลือราษฎรบ้านน้ำทุ่นเนื่องจากประสบความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในหน้าแล้ง ปัจจุบันสามารถส่งน้ำสนับสนุนการอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎร 70 ครัวเรือน ผู้รับประโยชน์ประมาณ 250 คน ครอบคลุมพื้นที่ชลประทานกว่า 600 ไร่ และมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำเพื่อให้ราษฎรมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดระนองที่ดำเนินการโดยหน่วยงานต่างๆจำนวน 17 โครงการประกอบด้วย โครงการพัฒนาแหล่งน้ำและด้านการเกษตร 13 โครงการ โครงการพัฒนาด้านสาธารณสุข 3 โครงการ และโครงการพัฒนาด้านสวัสดิการการศึกษา 1 โครงการ สามารถแก้ไขปัญหาและยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่ราษฎรในพื้นที่ได้อย่างดี ส่งผลให้ราษฎรมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น